ความแม่นยำของการสื่อสารเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้คนเชื่อมั่น แล้วพร้อมที่จะเดินไปกับผู้นำ แต่ถ้าในภาวะวิกฤตการสื่อสารไม่สามารถที่จะสื่อสารให้ประชาชนมั่นใจได้ ไม่มีมาตรการที่มั่นใจได้ คนจะไม่เดินตามผู้นำ แต่อย่างผู้นำบอกว่าไม่ต้องกลัว ไม่เกิดอะไรแน่หน้ากากพอของไม่ต้องตุน เย็นนั้นของหมดซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่างนี้มันไม่ได้ถ้าถ้าถ้าต้องทำงานวันนี้ถ้าถ้าก่อนหน้านี้ก็คือจะไม่ปล่อยให้คนเข้ามาปล่อยเชื้อเข้ามาอันนี้คือหน้าด่านเลย จากหนึ่งแล้วมันต้องมาสองตอนนี้สองตรงนี้ถ้าตอนนี้จะทำอันนี้เลยค่ะ จะจะทำสี่อย่าง ถ้ามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบต่อการควบคุมการระบาดในครั้งนี้เนี่ย จะทำอย่างแรกเลยค่ะจัดที่บอกคณะกรรมการซึ่งเห็นว่ามีแล้วแต่เราจะต้องจัดผู้รับผิดชอบนะคะ Single Command ให้ชัดเจนด้านการแพทย์ฟังใครวันนี้สับสนหมดนะคะด้านการแพทย์เราจะฟังใครด้านการควบคุมการโรคติดต่อเนี่ยนี่คือการควบคุมที่ต้องมีทั้งสาธารณสุขมีทั้งมหาดไทยฟังใคร command จากที่เดียว ด้านของอุปกรณ์ทั้งหลายนะคะวัสดุอุปกรณ์เวชภัณฑ์ที่เราจะต้องจัดหาให้พร้อมเนี่ยฟังใคร วันนี้ฟังกระทรวงพาณิชย์หน้ากากไม่ได้ส่งออกกรมศุลบอกส่งออกไปเจอคือมันวุ่นไปหมด มันไม่สามารถที่จะจะหาคนรับผิดชอบได้นะคะแล้วก็ด้านเศรษฐกิจ ใครจะรับผิดชอบใครจะเป็นคนคิดคนดูให้รอบนะคะด้านสุดท้ายก็คือด้านของการสื่อสาร อย่างแรกต้องจัดองค์กรของเราคนรับผิดชอบให้ชัดเจนมี Single Command รับผิดและรับชอบ รับผิดชอบนี่คือรับผิดและรับชอบในห้าด้านที่ต้องทำบริหารในภาวะวิกฤตเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถ้าจะทำอย่างแรกเลยคือจัดองค์กรบริหารในภาวะวิกฤตไม่ปล่อยให้เละตุ้มเป๊ะไม่ปล่อยให้สับสนไม่ปล่อยให้ย้อนแย้งกันอย่างที่ผ่านมานะคะอย่างที่สองค่ะนี่ค่ะต้องเข้าสู่การควบคุมโรคนะคะเข้าสู่การค้นหาผู้ติดเชื้อให้เร็วที่สุดมากที่สุดถ้ามีหน้าที่ตอนนี้จะทำมาตรการนี้ค่ะจะขอความร่วมมือจากประชาชนจะพูดกับประชาชนตรงๆว่าวันนี้เราอยากให้ การแพร่ระบาดเนี่ยจบให้เร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัยประชาชนเพื่อให้เศรษฐกิจกลับมาเร็ว เราขอความร่วมมือได้ไหมคะยี่สิบเอ็ดวันนี้เนี่ย อขอเอ็กซเรย์ทุกพื้นที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาพบใครที่มีอาการหวัดเจ็บคอไข้สูงเนี่ย รีบพบแพทย์แบ่งโซนเลยโซนกรุงเทพตะวันออกพบโรงพยาบาลนพรัตน์สมมุติอย่างเงี้ยนะคะไม่ให้มันสับสนให้จัดให้เขาชัดเจน แล้วก็ทำแบบนี้สามรอบภายในยี่สิบเอ็ดวันอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเนี่ยนะห้าวันหนึ่งครั้งเนี่ย ขอความร่วมมือเลยเราก็จะรู้ตัวว่าเอ้ยวันนี้เช้าวันนี้เราเหมือนไข้ขึ้นวัดไข้ดูหน่อยไข้ขึ้นไหมไข้ขึ้นเราเดินไปหาหมอเลย หมอก็ทำการ screening test หมอก็ทำการเข้าระบบ มันก็จะไม่ทำให้สับสนวุ่นวายนะคะ เราจะทำอันนี้เลยนี่คือเรื่องที่ที่สำคัญและเป็นหัวใจเราไม่ต้องการไปถึง stage ที่คนต้องกักตัวอยู่กับบ้านมัน panic หมดนะคะของข้าวของจะยิ่งหมดมากกว่านี้ stage นี้ต้องจบเศรษฐกิจมาและอย่าปล่อยให้ถึงหน้าฝน อย่างที่สามที่จะทำก็คือ การต้องพูดความจริงกับประชาชนอธิบายให้ละเอียดให้ชัดเจน แถลงของแต่ละวันต้องแถลงที่ชัดเจน ไม่ปิดบังไม่ต้องกลัวประชาชนจะตกใจเช่นสมมุติว่าดิฉันจะทำมาตรการนี้ดิฉันจะพูดกับประชาชนค่ะว่า พี่น้องประชาชนต้องไม่ตระหนกตกใจกับตัวเลขผู้ติดเชื้อที่จะเพิ่มสูงขึ้นเพราะตัวเลขผู้ติดเชื้อที่จะเพิ่มสูงขึ้นจากมาตรการการ ไปเอ็กซเรย์พื้นที่เพื่อหาผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย ยิ่งมากยิ่งเร็ว ความปลอดภัยจะเกิดกับทุกท่านอย่าตกใจกับตัวเลขตัวเลขที่มากขึ้นนั่นหมายถึงความปลอดภัยของท่านที่จะมากขึ้นนะคะก็ขอความร่วมมือการสื่อสารการบอกความจริง การไม่ให้ประชาชนตกตระหนกและเชื่อมั่นในแต่ละมาตรการสำคัญการสื่อสารตอนนี้มันสับสน กระทรวงเดียวกันก็อาจจะพูดไม่ตรงกันในกรรมการชุดเดียวกันก็พูดไม่ตรงกันอย่างเมื่อวานเราเห็นปิดกรุงเทพเดี๋ยวไม่ปิดกรุงเทพคือ ระหว่างวิกฤต ความแม่นยำของการสื่อสารเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้คนเชื่อมั่น แล้วพร้อมที่จะเดินไปกับผู้นำ แต่ถ้าในภาวะวิกฤตการสื่อสารไม่สามารถที่จะสื่อสารให้ ประชาชนมั่นใจได้ไม่มีมาตรการที่มั่นใจได้ คนจะไม่เดินตามผู้นำแต่อย่างผู้นำบอกว่าไม่ต้องกลัว ไม่เกิดอะไรแน่หน้ากากพอของไม่ต้องตุน เย็นนั้นของหมดซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่างนี้มันไม่ได้เพราะภาวะวิกฤตเนี่ยเราต้องเดินไปด้วยกันรัฐบาลบอกทิศไหนชาวบ้านประชาชนต้องให้ความร่วมมือแต่ถ้า เป็นแบบนี้มันสับสนไม่ได้นะคะ ประการสุดท้ายที่ต้องทำเลยก็คือ ถ้าต้องรับผิดชอบงานในครั้งนี้คือเรื่องเศรษฐกิจ สำหรับมุมมองของตัวเองเนี่ย คิดว่าต้องคุมการระบาดให้เร็ว และระหว่างการคุมการระบาดให้เร็วเติมเงินให้คนที่เดือดร้อนให้เร็ว เงินไป ต่างจังหวัดอ่ะ ภัยแล้งไปหาต้องหาทางแจกตังค์อะค่ะแต่ต้องแจกแบบมี productive แล้วก็มีรายได้ให้มีรายได้หรือมีทรัพย์สินใหม่เกิดขึ้นตอนนี้ถ้าอยากจะแจกจริงๆแจกให้ชาวบ้านขุดบ่อหัวไร่ปลายนาใช้แรงงานในพื้นที่เงินจะกระจาย ส่วนธุรกิจร้านเล็กร้านน้อยรายเล็กรายน้อยรายใหญ่ที่กระทบ รีบรีบรีบช่วยเหลือเขาตอนนี้เลยจะสินเชื่อนะคะไม่มีดอกเบี้ยช่วยดอกเบี้ยเขาหรือว่าจะให้เงินเขาเพื่อให้จ้างพนักงานต่อช่วยให้เขาตั้งพนักงานก่อนซึ่งเป็นมาตรการที่ ที่เบสิกมากต่างประเทศก็ใช้ก็ต้องรีบทำอันนี้คือสี่เรื่องที่ที่ต้องทำเร่งด่วนอย่างแรกเลยคือ ต้องจัดการองค์กรการบริหารวิกฤตวันนี้ไม่เห็นเหมือนมีกรรมการแต่เหมือนเป็นกรรมการที่ ยังเรื่อยๆมาเรียงๆ ต้องเป็นองค์กรการบริหารวิกฤตเลยการ manage crisis management ต้องมีผู้รับผิดชอบรับผิดและรับชอบในแต่ละด้านชัดเจน คุณต้องบริหารหน้ากากไม่พอคุณรับผิดชอบ ถ้าคุณทำไม่ได้คุณออกไป เราตั้งคนที่มีความสามารถเข้ามาถ้าไม่ทำแบบนี้เนี่ย มันจะไปอย่างนี้เรื่อยๆสองเดือนแล้วกับหน้ากากเนี่ยนะคะ อันที่สองคือควบคุมการระบาดให้เร็วสามการสื่อสารการที่จะสร้างความร่วมแรงร่วมใจให้กับประชาชนที่จะเดินตามนโยบายที่ผู้นำประกาศอันที่สี่คือเร่งแก้เศรษฐกิจนี่คือสิ่งที่ ต้องเร่งทำ